ทักทายกันกับบรรยากาศยามแลงพี่น้อง พามาเมือง อ่าบรรยากาศนะคะ รอบๆสวน ที่ตอนนี้น้ำก็เริ่มจะลดลงนะคะเพราะว่าฝนฝนบ่ตกนะคะ ตกกับตกบ่แห้งนะคะบ่พอสิมีน้ำหย่อนนะคะ เขาในหน้า ดินเริ่มสิแห้งแล้วนะคะ จักหน่อยก็สิแตกเขิบแล้วค่ะดิน อ่า มึง เขานะ ขันบ่มาอีกเพราะอาทิตย์นี้คือ สงสงสัยสีหัวแดงนี่แหละเขาเนี่ย เมืองดินพี่น้อง แห้งคักนะคะฟังนี่ อันนี้คือบริเวณรอบๆบ่อนะคะ บ่อนี่เป็นบ่อที่ขุดลอกจากบ่อเดิมนะคะ แต่ก่อนสมัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นพาลูก เอาจอบขุดนะคะ พ่อ เจ้าของไหนมา อยู่บ้าน ก็เลยเอาไมโครมาหลอกนะคะ หมดงบประมาณในการหลอกไปหมื่นหนึ่งนะคะ มาเมืองอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สำหรับสวน เล็กๆนะคะบ่ได้สวนใหญ่นะคะอยู่นี่ ในสวนนี่ก็สิปลูกกล้วยนะคะเป็นหลักเลยแล้วก็บักนาว อันแรกๆก็คือสิลงบักนาวก่อนนะคะลงบักนาวในวงบ่อนะคะอันนี้คือกล้วยนมสวรรค์นะคะนี่ บ่อนอื่นอาจสิปลูกบ่ได้เครือแบบนี้นะคะแต่ว่าอยู่นี่ก็คือ ถือว่าผลผลิตนี่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยค่ะ ลูกใหญ่งามแล้วก็ ตกเครือตลอดนะคะอยู่นี่ ส่วนนี้เป็น อีก ป่าหนึ่งนะคะปลูกพริกไว้นะคะ ปลูกสลับกันกับกล้วย แล้วก็บักฮุงนะคะ อันนี้ พริก พริกขาวนะคะแต่ว่าหน่วยนี่ดกขนาดเลยค่ะ คือกินบ่ทันดอกบางเทื่อก็ปล่อยสุกนะคะ แต่ส่วนมากก็สิเอิ้นป้าเอิ้นพี่น้องมาเก็บเอานะคะผู้ใดอยากเก็บ ไปกินก็มาเก็บเอานะคะ มันดกนะคะ จักว่าเป็นน้ำแนวมันหัวจังใดแต่ว่ามันดกอีหลีค่ะพริกแนวนี้ ส่วน พื้นที่ตรงนี้เป็น อ่าสวนที่เฮ็ดใหม่นะคะก็คือ เพิ่งเริ่มเฮ็ดนะคะป้าเพิ่นเพิ่งให้เฮ็ดนะคะเป็น ที่ของป้านะคะบ่แม่นที่ของเจ้าของดอกบ่มีที่เจ้าของนะคะ เฮ็ดน้ำที่เพิ่นนะคะ กะ ปลูกสุอย่างนะคือกันค่ะฟังนี่ บักพริกก็มีนะคะแล้วก็นี่ล่ะค่ะ เป็นคน เฮ็ดจอกๆแจ๊กๆไว้นะคะ ข้างในก็สิเป็น ลงเป็นกล้วยนะคะ ดินแห้งนะคะช่วงนี้ก็รดน้ำยามมื้อเช้าแต่ก็บ่ได้ แต่ก็บ่ได้ซุ่มแห้งนะคะเพราะว่า ถ้าฝนบ่ตกหลายมื้อนี่คือดินแถวนี้ แข็งเลยแหละ จอบขุดนี่ดอนใส่หัวเจ้าของขึ้นพุ่นล่ะ อันนี้ก็ปลูก ลงกล้วยไปนะคะบ่เท่าใดนี่นะคะ แล้วก็มีเม็ดบักอื้อนะคะ เอามาแซมไว้นะคะก็พอได้ พอได้กินว่าซั่นเถาะอันนี้คือ ห่มฟางไว้นะคะอันนี้ ฟางที่เหลือจาก ควายกินแล้วก็ ไก่มันเคียนะคะ ก็เอามาพ่อเราหอบมาให้ เจ้าของก็เอาไว้ยาย ใส่ต้นกล้วยนะคะ อันนี้คือบ่ค่อยสมบูรณ์เลยค่ะเนื่องจากว่า น้ำล่ะปัญหาหลัก คือมันบ่ค่อยปานใดนะคะระบบน้ำเราบ่ได้ ดีตลอดนะคะ ตรงนี้เป็น ป่าบักอึพ่อเราปลูกไว้นะคะ แต่ว่าแรกๆมันบ่ติดหน่วยนะคะอันนี้เริ่มติดละ พ่อมาผสมเกสรนะคะมีผู้แนะนำว่าให้ผสมก่อนเก้าโมงเช้าว่าซั่นก็เลยลุกมาเฮ็ดแต่เช้านะคะก็เริ่มสิเห็นติด สี่ห้าหน่วยแล้วค่ะ ติด จากบักอื้อพันธุ์ใดก็บ่ฮู้นะคะ ว่าแต่มันแซ่บ ก็เลยเอาเม็ดมันมาปลูกเลยนะคะ ซื้อหน่วยมันมากินแล้วมันแซ่บนะคะ ก็เลย ให้พ่อเอามาปลูกให้นะคะบ่ได้ปลูกเองหรอกว่า อันนี้หน่วยแรกนะคะที่ติดใหญ่แล้วล่ะ อ่ะสิเบิ่งว่ามันสิใหญ่ได้ประมาณใดนะคะ แล้วก็มีอีกหลายหน่วยอยู่ฝั่งทางคุณก็มีนะคะติด สำหรับ มื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศ ในสวนมาฝากส่ำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ ว่าเป็นจังใดนะคะ เพราะว่าส่วนมากก็เฮ็ดงานประจำแล้วก็บ่ค่อยได้มีเวลา อ่ามาอยู่กับ สื่อออนไลน์พวกวิดีโออิหยังปานใดนะคะ ก็สิเฮ็ดงานแล้วก็สิเมื่อยนะคะ พอเมื่อยมากก็บ่อยากเฮ็ดหยังนะคะนอกจากเข้าสวน เอาไว้ส่ำนี้ก่อนละกันค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ